คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้น้องเก๊กฮวยอะไหล่หลุดต้องหยุดให้บริการชั่วคราว
ครับ
ช่วงประมาณ แปดโมงครึ่งเมื่อเมื่อวานนี้นะคะรถไฟฟ้าสายสีเหลืองหยุดให้บริการชั่วคราวนะคะสาเหตุเกิดมาจากว่ารางนำไฟฟ้าหล่นบนคานทางวิ่งแล้วก็อะไหล่ตัวยึดรางหล่นลงบนถนนศรีนครินทร์เขาบอกว่าช่วงที่หล่นลงมาเนี่ยเป็นระยะทางถึงห้ากิโลเมตรเลยนะคะ
อืม
ที่หล่นลงมาตลอดทางสุดท้ายแล้วต้องประกาศปิดบริการตลอดทั้งวันค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ
ครับ
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้นะคะคือหลายคนกำลังเดินทางเลยนะคะปรากฏว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองเกิดเหตุขัดข้องจากนั้นค่ะคุณสรวุฒิเนื่องจำนงเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็เลยลงพื้นที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งก็พบว่าเนี่ยคุณผู้ชม รางนำไฟฟ้าฝั่งด้านในของคานทางวิ่งระหว่างสถานีกลันตันถึงสถานี ศรีอุดมที่มุ่งหน้าสถานีสำโรง หล่นบนคานทางวิ่งแล้วมันมีอะไหล่ตัวยึดรางหล่นลงบนพื้นก็เลยจำเป็นต้องหยุดให้บริการเดินรถทั้งระบบเป็นเป็นการชั่วคราวนะคะเนี่ยคุณผู้ชมช่วงเกิดเหตุขัดข้องรถไฟฟ้ายังจอดอยู่บริเวณด้านบนรางระหว่างทางคล่อมคาอยู่บนรางแบบนี้ค่ะไม่ได้เข้าสถานีจอดนะคะ
ครับ
อ๋อแล้วก็มีผู้โดยสารติดอยู่ภายในรถไฟฟ้าด้วยทำยังไงล่ะทีนี้ผู้รับสัมปทานเขาก็เลยอพยพผู้โดยสารลงจากขบวนรถคือใช้วิธีให้ผู้โดยสารนะคะเดินกลางทางวิ่ง เพราะว่ามันไม่มีที่ลงแต่ว่าช่วงจังหวะที่ให้ผู้โดยสารน่ะลงมาที่กลางทางวิ่งตรงนั้นน่ะเออเขาใช้บันไดเพิ่งจะรู้ว่าไอ้ตรงใต้เบาะรถไฟฟ้าเขามีบันไดให้อ่ะก็เดินกันไปนะคะจากสองขบวนที่อยู่ตรงกลางระหว่างทางที่จะไปสถานีศรีอุดมแล้วก็สถานีศรีนุชเริ่มอพยพในช่วง
อืม ครับ อืม
เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีแล้วก็ขนย้ายผู้โดยสารเสร็จประมาณช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะจากนั้นก็ประสานองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.เอารถมารับผู้โดยสารนะคะไปส่งเรียบร้อยวันนี้เนี่ยก็ต้องเตรียมขสมก.เพิ่มเติมมารับส่งผู้โดยสารด้วยสำหรับเหตุการณ์นี้มีรถได้รับความเสียหายสามคันค่ะรถบรรทุกเล็กตู้ทึบหนึ่งคันรถยนต์นั่งส่วนบุคคลหนึ่งคันแล้วก็รถจักรยานยนต์หนึ่งคันได้รับความเสียหายโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บมากนะคะบริษัทอีสเทิร์นบางกอกโมโนเรลจำกัดผู้รับสัมปทานบอกว่าจะดูแลรับผิดชอบเยียวยาและค่าเสียหายอย่างเต็มที่นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมคมนาคมคาดโทษเลยค่ะถ้าหากว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกจะพิจารณาถึงสัญญาสัมปทานโครงการไอ้จำนวนโครงการที่ประมูลมาได้เนี่ยอาจจะต้องลดลงไปนะคะ
ครับ
คือประมูลไม่ได้แล้วรอบหน้าแล้วรวมถึงจะต้องมีบทลงโทษระบุเอาไว้ด้วยเนื่องจากว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อประชาชนและก็ความปลอดภัยในการเดินทางอย่างที่บอกว่าไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาถ้าจำกันได้เกิดเหตุล้อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองตกใส่รถแท็กซี่เสียหายย่านถนนเทพารักษ์ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บณตอนนั้นแต่ว่ารถเสียหายไป ล่าสุดเมื่อวานนี้ชิ้นเศษชิ้นส่วนยึดจับรางจ่ายไฟของรถไฟฟ้าก็ร่วงลงบนรางรถไฟฟ้าบริเวณสถานีกลันตันถึงสถานีสวนหลวงก็ทำให้รถไม่สามารถให้บริการต่อได้จำเป็นต้องปิดบริการทุกสถานีทางรฟม.แจ้งว่า จะปิดให้บริการถึงเที่ยงคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาเดี๋ยวจะตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะล่าสุดยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมก็คาดว่าวันนี้น่าจะต้องปิดให้บริการต่อเนื่องเดี๋ยวติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมอาจจะมีการเปิดให้บริการบางช่วงหรือไม่นะคะแต่แน่นอนละหลายคนใช้บริการรถไฟฟ้า
ครับ อืม
ก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่เขาสัญจรด้านล่างเขาก็มีความกังวลเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะคะปิดบริการชั่วคราวไปแล้วเนี่ยก็ขอให้ตรวจสอบเลยนะคะ
อืม
ตรวจสอบทั้ง ยี่สิบสาม สถานีไปเลยเพื่อความปลอดภัย
ครับทั้งระบบทั้งรางไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ